อุ๊ยตายแล้ว ถ้าเราเป็นนางยักษ์ พระอภัยจะต้องเกลียดต้องกลัวข้าแน่ๆ เราต้องทำยังไง เราต้องทำยังไง เฮ้ย ใช่แล้ว ข้าจะแปลงกายเป็นมนุษย์โฉมงาม
โอมทรงเมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออย่าได้แล ให้ฉันงามดังนางบุษบาดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน องค์จงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ
เสด็จพี่เพคะ
นิ่งพินิจพิจดูรู้ว่ายักษ์ ด้วยแววจักษุหายทั้งซ้ายขวา จะใคร่ด่าให้ระยำด้วยคำพาน
ตัวน้องนี้ยังไม่มีคู่สู่สม เป็นสาวพรหมจารีอยู่ครบถ้วน น้องยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง น้องยัง virgin อยู่เลยนะเพคะ
ออกไปให้พ้นนางแพทย์สยาบ้ากาม
มามาพี่อภัย ขอน้องกอดหน่อยนะ
เอาวะเป็นไงเป็นกัน แม่นางยักษ์หากวันข้างหน้าเราทำให้เจ้าขุ่นเคืองใจเจ้าไม่จับเรากินหรือ
ไม่กินไม่กินเพคะ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า หากวันใดคิดร้าย ขอให้ตายไปในบัดดล แต่ตอนนี้ขอกินเสด็จพี่ก่อนนะเพคะ
จะกล่าวกลับจับความไปตามเรื่อง ถึงบาทเบื้องปรเมศพระเชษฐา องค์อภัยมณีศรีโสภา ตกยากอยู่คูหามาช้านาน กลับด้วยนางอสุรีนฤมิต เป็นคู่ชิดเชยชมสมสมาน ต้องรักใคร่ไปตามยามกันดาร จนนางมารมีบุตรบุรุษชาย ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนองค์พระทรงเดช แต่ดวงเนตรแดงดูดังสุริฉาย ทรงกำลังดังพระยาคชาพลาย มีเขี้ยวคล้ายชนนีมีศักดา และนี่คือสาเหตุของเรื่องต่อจากนี้ทั้งหมด คนที่มีฤทธิ์มันจึงคิดทำการใหญ่
เอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรน่ะ เอากลับไปถามเสด็จพ่อดีกว่า
สินสมุทร
เสด็จพ่อ ลูกจับไอ้นี่มาได้ นี่มันตัวอะไรเหรอจ๊ะ
นี่คือเงือก เจ้าไปพบเงือกมาได้อย่างไร
ลูกแอบเปิดปากถ้ำออกไปว่ายน้ำเล่นมาจ้า
เอาเถอะ ช่างมันก่อน พ่อมีเรื่องจะคุยกับเจ้า แท้จริงแล้ว แม่เจ้าเป็นยักษ์ เราสองพ่อลูกจะต้องออกจากถ้ำทองแห่งนี้
มันบ่ใส่ยอดซ้ายละบ่ได้ยอดซ้ายละบ่ได้
จริง เรื่องจริง งั้นเอาเช่นนี้ เดี๋ยวข้าจะพาลูกเมียมาช่วย พาท่านทั้งสองออกไปจากที่นี่
ขอบคุณท่านมาก
แต่ตอนนี้ข้าต้องขอ
เออ สินสมุทร แล้วก้อนหินที่ปิดปากถ้ำล่ะลูก
พ่อไม่ต้องห่วงแค่นิ้วเดียวสะกิดปุ๊บหินก็ขยับปั๊บ
เจ้ามีแรงมหาศาลขนาดนี้ เห็นทีเราจะได้หนีแม่เจ้าได้แน่ๆ
แม่นเถลาอยากพิสูจน์ไหมล่ะเสด็จพ่อ
ได้ สมมติพ่อเป็นก้อนหิน นี่
พ่อไม่แข็งอ่ะ
พ่อต้องแข็งจริงๆเหรอลูก
แล้วหินบ้านพ่อไม่แข็งเหรอ
งั้นพ่อจะเป็นก้อนหินที่แข็งแกร่งที่สุดเลย น้องรักกลับแล้วหรือจ๊ะ พี่คิดถึงน้องจังเลย
หม่อมฉันก็คิดถึงเสด็จพี่เพคะ บอกแม่สิลูกว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
วันเนี้ยข้าเปิด
เปิดปากเป่าปี่ทั้งวันเลย เป่าปี่น่ะ เป่าปี่ให้แม่ฟังสิลูก
เฮ้อ ลูกหมดแรงแล้วขอตัวก่อนนะจ๊ะ
น้องรักกลับมาเหนื่อยๆพี่ว่าพักก่อนสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อย
กลับมาเห็นหน้าลูกกับสามีพร้อมกันเมียก็หายเหนื่อยแล้วเพคะ
ต้องพักต้องพักสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อย
เมียพักก็ได้จะได้หายเหนื่อย
น้องรักน้องรัก อียักษ์ หลับง่ายดีแท้เอาล่ะตามที่ได้คุยกับท่านเงือกเราจะต้องล่อลวงนางยักษ์ออกจากถ้ำให้ได้เอาอย่างไรดี
ไม่นะ อย่าเสด็จพี่
อยู่นี่
น้องฝันร้ายเพคะน้องฝันว่าเทวดาเหาะมาทำลายถ้ำของเราแถมทุบตีน้องด้วย
มีอะไรอีกจ๊ะ
แล้วเทวดาก็ควักลูกตาของน้องแล้วก็เหาะกลับไป
โบราณว่าหากฝันร้ายละเว้นอาหารอดข้าวอดน้ำสามวันเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะน้องรัก
จริงหรือเพคะเสด็จพี่
พี่ไม่ตั๋วน้องรักแน่นอน
งั้น see you next time นะเพคะหวานใจของน้อง
อยากสิอยู่กับผู้คนเทิงบก อยากสิย่นยินคนเขาฟ้อนจังได้นออย่างเคลียร์คลอทั้งสอง เขาเอื้อนเอียงเกาะ โอ๊ะ ตีน
ข้ารักเจ้า
ข้าก็รักท่านเพคะ
จังหวะตกลงรักกันอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอ จังหวะเธอรักมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม
ได้เชื้อแม่มันมาเต็มๆ
แม่นางก็เจ้านั่นแหละ เอาล่ะเวลานี้เหมาะที่สุดเราควรไปกันได้แล้ว
สามวันก็กลับมาจากการรักษาศีลตามคำสามีบอก เมื่อนางผีเสื้อสมุทรมาถึงกลับเห็นแผ่นหินปากถ้ำถูกเปิดออกผัวไม่อยู่ลูกไม่อยู่แก้วตาและดวงใจที่รวมความรักทั้งหมดของนางหนีหายไปเสียแล้วเมื่อนั้นมันจึงเป็นเวลาที่นางทนไม่ได้อีกต่อไปความแค้นเริ่มสุมอกนางจนแทบมอดไหม้ไม่ว่าต้องใช้วิธีใด นางต้องเอาผัวและลูกกลับคืนมาให้ได้
ไอ้ตนใด บังอาจเอาลูกเอาผัวของกูไป มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม ไม่ใช่แล้วมันนั่งตรงนี้ทำไม ไม่ได้การละ ข้าจะต้องรีบไปตามผัวลูกข้ากลับมา
ผ่านไปไม่กี่วันนางผีเสื้อสมุทรก็ตามมาทัน สินสมุทรจึงอาสารบหลอกล่อถ่วงเวลาแม่ไว้เปิดโอกาสให้พวกเงือกพาพ่อของตนหนี
สินสมุทรพาพ่อกลับมาหาแม่เถอะนะลูก
แม่จ๋าฟังลูกก่อน พระบิดาเป็นมนุษย์จากบ้านจากเมืองมาต้องกลับไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ หนูก็เหมือนกันหนูขอไปหาเสด็จปู่เสด็จย่า ลูกขอลาฝ่าธุลีสักปีเดียว ไปท่องเที่ยวหาประเทศเขตนคร
ตอแหลมันไม่จริงมันตั้งใจที่จะทิ้งกูไปตลอดกาล โหสินสมุทร ตอนนี้แม่มีรูปร่างใหญ่โต แม่ขออุ้มไปส่งนะ
ไม่ต้องหรอกครับ
กูไม่ต้องไปส่งใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องครับ
อย่าให้จับได้นะสินสมุทรไอ้ลูกไม่รักดี
เลิกแล้วต่อกันเถอะท่านแม่
ข้าหวังว่าพระอภัยมณีจะปลอดภัย รวมถึงลูกของเราด้วย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราก็ได้เจอลูกแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้บอกมาว่าผัวกูอยู่ไหน ถ้ามึงไม่บอกกูจะควักลูกตาของพวกมึงทั้งคู่เลย
แหม ใจเย็นสิจ๊ะ ข้าว่า อืม ข้าเห็นหลังไวๆอยู่ทาง นู่น
แต่ข้าว่าไปทางนู้น
กูรีบพวกมึงจะเถียงกันอีกนานไหม
ถ้ามึงรีบทำไมไม่ถามตั้งแต่เมื่อวานเล่า
ปากดีนะกูรู้นะว่าพวกมึงขโมยผัวของกูไป
ผัวหล่อนไปกับพวกข้าเอง ถึงข้าจะสวยและมีเสน่ห์มาก ข้าก็ไม่เคยขโมยผัวใคร
เจ้าควรปล่อยพระอภัยมณีไปได้แล้วเพราะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม
โอ้โหเธอเจ็บจี๊ด กูไม่สนถ้าพวกมึงไม่ยอมบอกงั้นก็ตายไปอยู่ในท้องของกูซะ <laughs>
ณ เกาะแก้วพิสดาร
นี่เราล่องเรือมาถึงเกาะแสนไกลแห่งนี้ ก็ยังไม่พบพระอภัยมณีเลย เห็นทีคงหมดหวัง
อย่าเพิ่งท้อไป บางทีพระอภัยมณีอาจจะอยู่บนเกาะนี้ก็เป็นได้
นี่พวกเจ้า
พระอภัยท่านยังปลอดภัย
พระอภัยมณีได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คนติดตามทั้งสองฟัง และออกเดินทางต่อเพื่อไปพบกับพระเจ้าตาที่อยู่บนเกาะ เดินมาได้ไม่นานก็พบกับอาสมของพระเจ้าตา
มาทางนี้มาทางนี้
นมัสการพระเจ้าตา
มันเกิดเรื่องราวอะไรล่ะมหาบพิตรเล่าความมา
ข้าและลูกสินสมุทรหนีเมียยักษ์นามว่านางผีเสื้อสมุทรมาหาพระเจ้าตา
ไม่ต้องวอรี่บนเกาะแก้วเราเนี่ยไม่มีใครขึ้นมาแน่เพราะตาเสกเลขยันไว้ทุกที่ พูดผีปีศาจร้ายขึ้นมาไม่ได้ปลอดภัยแน่นอน
ตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยตา
ตามมาดูตามมาดูเจ้าจะได้รู้
ตาตรงไหนเขตน้ำบอกฉันก่อน
ตรงนี้ตรงนี้อ้าวตรงนี้เขตน้ำ
ตาทำอะไร
กูขี้
อุบาทแท้เดี๋ยวพระบิดาวนาคแล้วพระเจ้าตานี่น่ากว่าอีก
ทันใดนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ปรากฏกายต่อหน้าทุกคน
พวกเอ็งไม่ต้องกลัว ยังไงมันก็ขึ้นมาไม่ได้
กลับไปเถอะแม่ผีเสื้อ
เสียงอะไรนั่น
เสียงเอ็กโคอยู่บนเกาะเสียงมันก้องพระเจ้าตา เจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
แต่ข้ารักพี่พี่ต้องกลับไปอยู่กับข้าด้วย
ฟังอาตมาก่อนแม่ผีเสื้อ
ไม่มีใครเขาตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเองรักเองเจ็บเองจะไปโทษใคร
กูไม่ฟัง พี่อภัยกลับไปอยู่กับน้องเธอไหมคะ
น้องเอ๋ยคนกับยักษ์มันรักกันไม่ได้
ที่พี่กับนางปลาสวายนั่นยังรักกันได้เลย
ปลาสวายอะไรจะสวยขนาดนี้ให้เกียรติแอเรียลเมืองไทยหน่อยจ้า
ก็น้องเงือกเขาสวยอ่ะ
ข้าไม่สวยตรงไหนตอบมาสิ ข้าสวยใช่ไหม ข้าสวยใช่ปะ
ผีเสื้อสมุทรเอ๋ยครั้งนี้เพราะเคราะห์กรรมทำให้วุ่น
ก็ใครล่ะทำให้วุ่นถ้าไม่ใช่เพราะพวกมึงไอ้หงอก
แม่ด่าไม่ให้เกียรติผ้าลายเสือกูเลยนะ
ด่าหมดไม่สนลูกใคร
อย่างเจ้าต้องเจอคาถา
หรือว่าจะเป็นคาถานารูโตะ
โอ๊ย อย่าทำเป็นมาสอนกูเลย คืนผัวให้กูซะดีๆ
อีนางผีเสื้อเอ๋ย ไม่ควรคิดติดตามด้วยความโกรธ
ผัวหายให้หัวเราะหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่ากูอยากจะรู้นะ ถ้าเมียมึงหาย มึงจะยังหัวเราะอยู่ไหม อ๋อ ลืมไป มึงคงไม่มีเมีย มีแต่ผัว อีกระเทย
มึงสิกระเทย ยังโวเววุ่นวายอีตายโหง
มึงน่ะสิ จะตายโหง
ตากูไม่ตายโหงหรอกโว้ย
ทำไม
ตากูตายห่า
อยู่ๆกูก็มรณภาพซะแล้วเว้ยเฮ้ยตกลงมึงจะกลับไม่กลับ
กูไม่กลับ
งั้นต้องพึ่งคาถาเสกมนต์ทรายของข้าละงานนี้
เอยแล้วเสกทรายปลายควางแล้วเสกทรายปลายควางแล้วหยิบแล้วหยิบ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 แล้วเสกทรายปลายควาง
เมื่อนางยักษ์โดนทรายของพระเจ้าตาขว้างใส่ นางก็ดิ้นทุรนทุราย ปวดแสบปวดร้อนไปทั่วทั้งตัว
ฝากไว้ก่อนเถอะ
นางคงจะวนเวียนอยู่รอบๆเกาะแห่งนี้แหละ แต่พวกเจ้าอยู่บนเกาะนี้ต่อจะปลอดภัยที่สุด
ไม่มีใครรู้ว่านางยักษ์ไปอยู่ที่ไหน ทำอะไร หรือคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าอยากรู้ตอนจบของเรื่องนี้ โปรดติดตามในปีต่อไป
ฉันยังห่วงใยใจก็ยังคิดถึงเธอเหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอแม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยังเฝ้าดูและอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดัง
ประสบการณ์การเรียนรู้ที่แตกต่าง แลนด์มาร์คแห่งการเรียนรู้และค้นพบตัวเอง โรงเรียนอนุบาลคำแหง